อ๋อฝากฝากดูด้วยนะฮะ
เออ
ช่วงนี้เออน่าจะแบบว่าเขาเรียกว่าเงาเงาอยู่
เกียร์ตรงไหนเกียร์เกียร์เกียร์
ไม่ไม่หมายถึงผมเอามันไปทิ้งขยะมา
อ๋อ
หลังๆเริ่มไม่ดีแล้ว เฮียแวนเฮียแวน คน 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 ชื่ออะไรเนี่ย
ทำอะไรพี่
ชื่อไมอาค่ะ
จีบสาวไปเรื่อย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อไมอาค่ะ
ชื่อไมอาโสด
ใช่เหรอ
ขอบใจ
รู้ได้ไงซัน
ฮะ
ทุกคนเลยนะมึงอ่ะ
ก็เขาเป็นเพื่อนกับคนนี้ไง
ใช่เหรอไมอา
ใช่โสดมาก
ๆสวัสดีครับผมชื่อไบอัน ใช่บีอาร์
บันเดอร์
บีอาร์หรือเปล่าครับ
อะไรนะคะ
มีอาร์หรือเปล่าครับ คุณใช่มีอาร์หรือเปล่า
ชื่อไมอาอ่านว่าไมอา
อ๋อคิดว่ามีอา
เออจะได้คู่กับไบอันใช่ปะ
ตลกในสัตว์เชี่ย เฮ้ยข้างหน้าเว้ยข้างหน้ามีกล่องไฟเว้ย ใครไม่ได้แดกแต่ฉันได้แดก ไปเรื่อยๆแหละง่ายๆตอนนี้เรายิงอยู่ในประเทศเราอยู่ โอ้โห
โดนเรียกอุ้ยพี่ชนเขา
อ่าอ่าตั้งใจแล้วอันนี้คือหนึ่งตั้งใจแล้ว
พี่ชายอ่ะขี่มาชนรถหนูทำไมอ่ะ
ลงมา
ลงไปขอโทษเขาลงไปขอโทษเขา
ลงมา
จำหนูทำไมอ่ะ
ลงมาเลยลงมาเลยผู้หญิงอ่ะเริ่มไม่ใช่ละ
ลงไปขอโทษเขาเลยลงไปขอโทษเขาเลย
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
ให้ขนมเหรอให้ตังค์หรือเปล่า
ไหนลองยิ้มดิ ไหนลองยิ้มดิ
ยิ้ม
เลขอะไร
เลขสี่ห้าสี่
เอาไปห้าร้อยยืมละห้าร้อยยืมละห้าร้อย
เอาไปเล่นบาคาร่า
ไปซะ
พี่ Bun Reuang มีลำโพงป่ะขอยืมลำโพงหน่อยดิ
โทษทีครับ
ครับผม
เขาขี่มาชนดิอ่ะ
ฮัลโหลพี่
เออกระดาษเขียวกระดาษเขียว
พี่มากระดาษเหลืองได้ไหม
โอ้โห
ให้มาห้าร้อย
มึงยืมกูกูต้องไปหามึงโอเคได้
เดี๋ยวพี่โอเค
ไอ้เหี้ย คนประเภทไหนวะ อยู่ในเมืองอยู่ในเมือง
เลขหนึ่งเก้าพี่
เลขอะไรครับ
หนึ่งเก้าครับเอ้ยหนึ่งเจ็ดพี่หนึ่งเจ็ด
เฮ้ยกูมีเปล่าวะเฮ้ยกูไม่มีกูให้ลำโพงใครไปวะ
เอา
เฮ้ยกูมีนี่หว่าหนึ่งเก้าใช่ไหม
หนึ่งเจ็ดพี่หนึ่งเจ็ด
พี่ครับ พี่พี่สาว
ว่าไงคะ
อุ้มหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมมา
เอ่อแป๊บแป๊บนึงนะ
Sound muted.
ได้ได้ครับ เดี๋ยวมาแป๊บนึง
โอเคพี่โอเค
อืมอืมรับไว้ซะด้วย
ที่นู่นหนูก็ไม่เคยเจอเหมือนกันแต่ได้
ที่บ้านเก่าไม่เคยเจอ
แต่แค่รู้ไม่แค่รู้ว่าเขาเป็นลูกพี่รู้
ถูก
อยู่ในทุก
ถูกเยอะเกินไปแล้วเยอะเกินไปแล้วพี่เยอะเกินไป ก็คือนี่ก็ต้องรอให้ขัดอย่างเดียวเลย
แต่วันนี้ซันพูดเยอะกว่าทุกวันนะ
ถูก
ถูก
ขออนุญาตโทรหาพี่ไมโลก่อน
อะไรวะ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ฮัลโหลเจเจทำอะไร ฮะ
ว่าไง
เข้าเวรเป็นอะไร
อยู่แลนเหลือง
ถูก
วันนี้ไงวิ่งมาหาเชอมาเอาตังค์ ข้าส่งข้อความหาใครไม่ไปเลยแล้วข้าก็
แต่แต่พี่ Bun Reuang เขาโสดจริงๆนะ
เออไอ้เหี้ย
คำอ้าวข้าส่งข้อความไปเองไม่เห็นหรอมันไม่ขึ้นหรอ
โอ้โหไอ้สัตว์
อยู่แลนเหลืองอยู่แลนเหลือง อยู่กับแม่เองนี่แหละ
เจ๊
ชีวิตนี้จะมีแต่ลูกเพื่อนไม่ได้นะ
ไม่แต่พี่ Bun Reuang เขาโสดจริงๆนะพี่
เดี๋ยวไปหาที่โรงพยาบาลตอนนี้โอเค
ใช่เขาโสดร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เจ๊เจ๊เจ๊หนูไปหาพี่ไมโลก่อนนะพี่ไมโลร้องไห้นะ
เอ้ยเอ้ยอยากซื้อสเก็ตบอร์ดไปหาไมโลแป๊บนึง ฉันต้องแบกเขาไปด้วยถูกไหม
ใช่ใช่ พี่อันไปไหม
ไอ้เหี้ยกูรั่ว
เดี๋ยวรอนี่มาก่อนเดี๋ยวรอเชิญมาก่อน
มันจะแบกจริงเหรอวะไอ้เหี้ยซื้อขั้นซื้อสเก็ตบอร์ดเลยวะ
ฉันต้องซื้อเงินฉันต้องเสียเงินห้าหมื่นเพื่อเอาเขาไปด้วยเหรอ
ไม่
ถามจริง
ก็เอาไงดีวะเดิน
นี่ทิ้งมาอย่างงี้เดี๋ยวดูให้
เดินเดินไปด้วยกัน
เราเดินไปด้วยกันเนาะ
ใช่ใช่เราเดินไปด้วยกันก็ได้
ไอ้เหี้ยรั่วนะเว้ย ถ้าเดินด้วยกันที่รั่วเลยนะกูบอกให้แหละไอ้เหี้ยกูรั่วเลยนะ
งั้นให้เราจะให้ซันเอารถใหญ่ไปนะ
โอเค
เทสเดี๋ยวข้ามาข้าไปหาไมโลแป๊บนึง
นี่ไงเนี่ยไปเดินไปด้วยกันไปได้ไกลเลย
ไปวิ่ง วิ่งไปอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยรั่วว่ะ
คือกูมีรถกูก็ต้อง กูต้องวิ่ง
อ่าเรียกฉันว่าพี่เลี้ยง แรงหนึ่งนะ
เหมือนรู้ว่าเขามีปัญหารู้ว่าเขาน่าจะมีปัญหากับใครสักคนน่าจะมีปัญหากับโจ๊กหมูหรือเปล่า
ฉันเป็นแรงวันนะในการเลี้ยง
เขาร้องไห้
ใครก็ไม่รู้ เอ้าทำไมอ่ะไมโลร้อง
ฉันน่าจะเขาน่าจะจบ story จบชีวิตกันน่าจะเลิกกันไม่ดีเท่าไหร่หรือเปล่าฉันเดา
เขาคบกันเหรอเขาไม่ได้คบกันนะ
เขาก็เขาก็อารมณ์เหมือนหนูกับพี่โรดี้ที่แบบว่า คุยกันแล้วก็เลิกคุยกันอะไรอย่างนี้เปล่า
ไม่อยู่ก็ไม่นั่งเลยนะโอ้โหเหลือเชื่อว่ะ
มึงทากูปะวะ
อ้าไอ้เชี่ยน้องโดนรถ
ไม่เ
นคนน่ะ นานา
พากลับมาพาไปนอนเตียงเลย
อันนี้ไม่โดนรถชนใช่ไหม
ไม่ไม่นะไม่เอาไม่โดนนะนะไปไหน
กูจะรั่วว่ะ
ถิ่นไปเร็ว
ก็มันนินทาด่ากูเยอะอยู่เนี่ยเดือดสองอะ
ถิ่นจะว่าจะซื้อสเก็ตบอร์ดดีกว่าวะ
ไม่เอาเลยไป ไป
อยากได้อยู่แล้วอะซื้อได้ไหมอะ
ไปเดี๋ยวค่อยซื้อ
นาขึ้นรถหนูเร็ว
นาอุ้มอยู่อ่ะ มันไปไม่ได้ดิ
ไม่นะไม่อาอยู่นี่ให้นางกระถิ่นไปคนเดียว
เอา
อ้าว
ไม่เป็นไร
อะ ไออาอุ้ม Bun Reuang อยู่อ่ะ Bun Reuang ขึ้นรถหมอไม่ได้
โอ้โห
ลงทุนเนาะไอ้เหี้ยกูว่า เอาตายห่า เออ เหมือนโคตรรู้สึกแย่เลยว่ะ
มันมีมัน ที่แลนด์มาร์กอย่างเดียวเหรอ
อะไรนะ
ร้านขายของอะ
ทำไมที่แลนด์มาร์คใช่
มีแต่ที่แลนด์มาร์กเหรอ
ใช่
Oh my god
เจ๊มีเงินเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เหลืออยู่แสนสามนะ
แสนสามเอาไปตีตู้ไหม
โคตรรวยเลยว่ะเหี้ย
อยากได้คามาโชอีกคันนึงอ่ะ
ป้าเขาไม่ได้ทำงานแบบบ้านเรานะ เขาใช้รถคันเดียว
ใช่ไม่แต่เวลาแบบไปตกปลาไงถิ่น มันมีรถสองคันมาดีกว่า
ไม่งั้นเจ๊ก็บวกเงินเพิ่มเจ๊ก็เก็บเงินทำงานเก็บเงินเพิ่มเราซื้อร้อยยี่สิบโลสิ
เอออันนี้ก็จริง
จะมาคามาโชสองคันทำไม
ก็มันถูกกว่าไหมเอ่ยร้อยยี่สิบโลเท่าไหร่
ไม่แต่ว่า ร้อยแต่ร้อยยี่สิบโลอ่ะมันอนาคตไม่ได้ใช้ดีกว่าไง
ถูก
อย่างอื่นได้ด้วย ก็คือจะก็เอาเงินที่มีอยู่ไปซื้อ ร้อยยี่สิบโล
แล้วเจ๊จะตีเซฟมาใส่อะไร
อ่ะก็ทำงงทำงานเผื่ออนาคตไงมีก่อนก็ดีกว่าไม่มีมุ้ย
ไม่คือที่เจ๊คิดไว้ว่าเจ๊ว่าจะตกปลาใช่ป่ะแล้วก็ใส่รถไปเพราะเจ๊มีคามาช่อคันนึงใช่ไหมซื้ออีกคันนึง ตกปลาก็จะได้อยู่นานๆไง
พี่ก็ให้เขายืมไงแล้วแล้วผมทำอะไรอ่ะ ไอ้เกียร์อีกอะ
อ่ะค่ะ
เรื่องเหม่อครับ
ใครอุ้ม Bun Reuang อ่ะ
ไม่อาค่ะ
มาอาครับเป็นเพื่อนของพี่เชอร์
ชื่ออะไรนะ
อุ้มไว้
ชื่ออะไรนะ
ชื่อไม่อาค่ะ
ขอแบบ ขอแบบอีกแบบหนึ่งได้ไหมคะ
เฮ้ย
ไม่อา
ประวานเหรอ
เออ ขอไม่อาอีก
คุยประมาณ
ขอ ขอขอไม่อาอีกแบบหนึ่งนะขอไม่อาอีกแบบได้ไหมคะ
ไม่ได้ได้ไหมคะประวาน ไว้คุยกันสองคนได้ไหม
เอาไว้เอาไว้คุยกันสองคนโอเคนะ
คืออะไรคุยอะไรอ่ะ
ไว้ไว้เรียกกันสองคน
อ๋อ Bun Reuang เหม่อเหรอครับ Bun Reuang เหม่อเหรอ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อฝากฝากดูด้วยนะฮะ
เออ
ช่วงนี้เออน่าจะแบบว่าเขาเรียกว่าเงาเงาอยู่
เกียร์ตัวไหนเกียร์เกียร์เกียร์เฮ้ย
ใครฝากมันทำไม่ได้หรอกครับช่วงนี้เศร้าๆเงาเงา
เฮ้ยเกียร์เสือเสือเสือ
ใช่
ใช่
เพิ่งไอ้นี่ไงเพิ่งแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อสั้นสั้นขายแล้วค่ะ
ไม่ไม่ไม่เชิงไม่เชิงไม่เชิงอกหักเพิ่งโดนทิ้งมา
สวยสวย
ต่างกันตรงไหน
ไม่ไม่หมายถึงผมเอามันไปทิ้งขยะมา
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เอาวะ
ใช่
แล้วคนขับรถให้ประวานชื่ออะไร
หลังๆเริ่มไม่ดีแล้ว
เออระวังระวังนะครับเปียกเปียกนิดนึงนะ
ฮะ
ใช่ใช่ขยะเปียกนะขยะเปียกนะ
อ๋อ
ครับ
เชื่อว่าพี่ Bun Reuang
อ๋อไม่ไม่คืออ๋อไม่ได้ว่าครับแค่โยนมันลงไปแล้วฝอยขันหม้อติดหัวมาน่ะ
ไม่ได้ดี
ดูมันพูด
ล้อเล่นล้อเล่น
มันพูดกับผม
ดูแลมันด้วยนะดูแลมันด้วยนะช่วงนี้กำลังไอ้นี่อยู่ hurt hurt
โอเคครับไปเดี๋ยวทินต้องไปดูแลคนคนอีกคนนึงไปเจอเจ๊
เอ้าถิ่นต้องมาดูใครอีกอะ
พี่ไมโล
วิ่งมาหา
ทำไมอะไมโลเป็นไรอะ
พี่ไมโลน่าจะมีปัญหากับคุณเออน่าจะแซะกับกับคุณหมูโจ๊ก
โจ๊กหมู
อ๋อโอเค
เอ้ยไอ้โจ๊กมันทำร้องไห้เลยเหรอวะ
อืม
ไอ้เหี้ยเกินไปหรือเปล่า
แกงกูหมด
แต่ผมเข้าไปดูอยู่
คุณชื่ออะไรเมียใช่ปะเมีย
แคนลง
เขาชื่อไมอา
ผมเข้าไปดูอยู่แคนลง
แล้วประวานเรียกชื่อถูกหรือยัง
ไมอามี่
คุณ
เอาไว้คุยกันสองคนนะไมอา
ลง
ไม่ครับ
คุณแกพูดคำว่าไม่แบบว่าเออเขาเรียกยังไงนะ
ไม่
แบบไม่ใช่ใช้คำแบบว่าคำหลังคำว่าอาแบบว่าแบบ
เดี๋ยวนะคุณเป็นใครเนี่ย
ถินไงกระถินนะ
กระถิน
กระถินไหนวะ
กระถินที่
ไม่ใช่กระถินไม่ได้เสียงแบบนี้
ไม่คนละ
กระถินที่เขา
อ๋อ
กระถินที่เขาอยู่กับเชอริวน่ะ
ไม่ไม่เคยเจอพี่คนนี้
อ๋อ
ไม่รู้จัก
ใช่เหรอ
ไม่รู้จัก
อ๋อยาวมาก
ใช่ใช่
อ๋อเหมือนรู้จักอ่ะ
ใช่เลยเหรอนั่งข้างๆเลยเหรอ
ก็ไม่รู้จักเออ ผมไม่ค่อยนี่นะผมเป็น
อันนี้ ผมไม่รู้ไง
เขาไม่ค่อย
ใช่ปกติ
ปกติเขาไม่ค่อยอยู่ในเมืองนะ
ปกติปกติผมจะฟาร์มมาให้พวกพี่ๆเขานะครับ ไม่ค่อยเจอหรอก เจอได้ที่ที่ตามที่ทำงานครับ
โอเคครับ
ก็คงไม่เจอเพราะเราไม่ทำงาน
โอ้สวย
นั่นแหละฮะ ก็นั่นแหละฮะ
แล้วพวกเธอทำอะไร
ฮะ
ตกปลาไง
อ่ะเขาบอกไม่ทำงานแล้วตกปลามาทำงานไหม
ไม่อยู่กับผู้ชายไปวันวันหนึ่ง
ไอ้ถิ่นมันไม่ได้ไปตกปลาถิ่นไปยืนให้กำลังใจผู้ชายเฉย
สุดยอด
เฮ้ยแปลว่าคนนี้ก็โสด
ไอ้นี่ไงเป็นเหมือน bot bot อะ bot ใช่บอท
อ๋อ
อืมเป็นบอท
โอ้โห
ใช่
เป็นบอทหรือปล่อยบอท
เป็น bot ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ
เจอได้
แปลก
เป็นปล่อยหรือปล่อยเป็นบอทหรือปล่อยบอทอ่ะ
เฮ้ยเป็น bot ทั้งวันทั้งคืน
อ๋อ ไม่ใช่ปล่อยบอทใช่ไหม
ไม่ครับไม่ปล่อยครับ เป็นเป็นตัวเองเป็น bot ครับ ใช่ autopilot อะรู้จักไหม
แล้วแล้วทำไมถึงไปกับประวานครับทำไมมากับประวานครับ
อยู่กันตั้งนานแล้วนะ
ใช่เหรอครับพอดีไม่ค่อยเจอเพื่อน
เธอไม่ไปหาฉันเอง
ก็คุณไม่เจอเพื่อนก็คุณมัวแต่เจอผู้อ่ะ
ธรรมดา
ใช่เปล่า
เออ เห็นผู้สำคัญกว่าเพื่อน
ถูกผมก็ยิงเห็นหญิง ผมก็ยังเห็นหญิงสำคัญกว่าเพื่อน
เพื่อนก็เห็นผู้สำคัญกว่าเพื่อนเหมือนกัน
อันนี้ก็จริงเกียร์พูด
นี่ไงประมาณก็เลยเห็นเพื่อน เอ้ยเห็นผู้สำคัญกว่าเพื่อน
เราเพื่อนเราจะเจอกันได้ต่อเมื่ออกหัก
เสียงมาลีแม่งมา
โอเคโอเค เจอกันครับคุณเดี๋ยวผมไปหาน้องสาวผมละ
เฮ้ยอย่า
นะครับเจอครับ
ใช่เดี๋ยวผมไปหาเบบแหละบ๊ายบาย
บายบายครับ
เออแต่เขาก็อุ้มผมนะ เออดีดีดี
Everything you know is in your mind.